สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ใน Go To Doo Movie นะครับผม ครั้งนี้ EP ปกติแหละ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นคือ Go To Doo Movie ใน EP นี้ริวดูหนังคนเดียวนะครับ โดยที่คุณแม่จะไม่ได้ร่วมดูกับริวด้วยในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าหนังมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ใช่แนวของคุณแม่ริวเลยริวก็เลยคิดว่า เออ มาดูคนเดียวก็ได้ก็เลยเป็นคอนเทนต์คลิปนี้แหละนะครับ มาดูหนังคนเดียว ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวริวโชว์ตั๋วให้หลังซื้อเสร็จ แต่ตอนนี้ มันได้รอบฉายแล้วต้องรีบไปซื้อตั๋ว รู้สึกแปลกเหมือนกันนะ ปกติดูหนังอ่ะ คือไปดูกับแม่สองคนไง แล้วนี่คือคนเดียวอ่ะ คือไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ถึงชั้นโรงหนังละ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน รู้กันไหมเนี่ยว่าริวจะมาดูหนังเรื่องอะไรกันนะ เดี๋ยวโชว์ตั๋วให้ดู ลองเดากันเล่นๆก่อนแล้วกัน ช่วงนี้มีหนังอะไรเข้า ได้มาแล้วนี่ครับ มาดูเรื่อง Saw X เนี่ยแหละ <laughs> ดูมาตั้งแต่เด็กๆพอภาคนี้เขากลับมาฉายเป็นภาคที่10เนาะก็มีโอกาสก็มาดูหน่อยแล้วกันอยากเห็นอยากดูในโรงกับตัวเองกับตาตัวเองครั้งแรกนะครับผม
ดูหนังให้อร่อยนะลูก
<laughs> โอเค ตอนนี้ดูหนังจบแล้วริวกำลังกลับนะครับ มีเรื่องอยากพูดหลายประเด็นมากสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคุยกันหลังมูฟวี่เนาะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันวันพฤหัสบ๊ายบาย